พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ช่วยเหลือผู้เสียชีวิตเหตุอุทกภัยคนละ 20,000 บาท นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวนะคะว่าเมื่อวันเสาร์ที่ 29 ธันวาคมที่ผ่านมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญพระราชกระแสเนื่องด้วยเหตุอุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ว่าทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบเหตุโดยเฉพาะผู้ที่เสียชีวิตจึงได้พระราชกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมทั้งให้กำลังใจกับบุคคลทางการแพทย์จิตอาสาทั้งนี้ได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน 100 ล้านบาทให้แก่โรงพยาบาลหาดใหญ่ขณะเดียวกันได้รับแจ้งว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตรายละ 20,000 บาทด้วยเช่นเดียวกันโดยให้จัดทำรายงานเสนอราชเลขานุการในพระองค์เพื่อกราบบังคมทูลให้ทอดพระเนตรต่อไปว่าได้ดำเนินการมากน้อยเพียงใด